ทุกคนเคยรู้ไหมว่าในหนึ่งวันเราใช้โทรศัพท์บ่อยแค่ไหน เนี่ย เพื่อนเราเอง ดู ขนาดขึ้นบันไดอ่ะ มันยังเล่นเลย เห็นไหม ขณะที่ให้รถจอด พวกมันก็ยังมายืนเล่นกัน ดูพวกมันทำ เอาอีกละ ขนาดตอนมารอเรียนอ่ะ พวกมันก็ยังเล่นไม่เลิกกันเลย ยัง ยังอีก เล่นตั้งแต่เลิกเรียน จนถึงตอนเนี้ย จะสี่ทุ่มละ ชุดก็ยังไม่เปลี่ยน น้ำก็ยังไม่อาบเลย มันจะรู้ไหมว่าที่มันเล่นเยอะๆเนี่ย จะส่งผลเสียกับร่างกายมันยังไงบ้าง มา จะเริ่มบอกข้อเสียแล้วนะ หนึ่งเลยที่เราเห็นได้ชัดๆ คือ เวลาที่นั่งเล่นโทรศัพท์นานๆเนี่ย จะทำให้คอบ่าและไหล่ของเราเกิดอาการเกร็ง และเป็นสาเหตุให้เกิดอาการปวดหลังเรื้อรังหรือออฟฟิศซินโดรมได้ รวมไปถึงหมอนรองกระดูกที่เสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรอีกด้วย มา มาดูข้อสองกันเลย สิ่งที่ตามมาคืออาการทางสายตาที่มีสาเหตุมาจากการเพ่งสายตานานๆ ทำให้สายตาล้า เกิดอาการตาแห้ง ซึ่งหากปล่อยไว้นานๆ จะทำให้จอประสาทตาและวุ้นในตาเสื่อมได้ ปะ ข้อต่อไปจะพาไปดูผลกระทบทางด้านจิตใจกัน เราไปดูพวกมันไลฟ์สดกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลย
มั่นใจ
นั่นคิ้วหรือหางวัว อุ้ย อุ้ยทำไม
ใจร้ายมาก
นี่นี่เริ่มเครียดแล้วนะ ชอบ ชอบ อุ้ย
เห็นไหม ตอนที่พวกมันอยู่หน้ากล้อง พวกมันก็ร่าเริงนะ แต่พออยู่หลังกล้องเท่านั้นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม แน่จริงเราเอากล้องสดสิอุ้ย แรงมาก จริงๆเรา จริงๆเราไม่ได้เอากล้องสดหรอ
เราใช้กล้องสดไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่าสิ่งที่ทุกคนทำอยู่ตอนเนี้ย มันส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจเรามากเหมือนกันนะ เราไม่รู้เลยว่าความเคยชินที่เราทำอยู่ทุกวันจะส่งผลเสียต่อร่างกายเรามากแค่ไหน และเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพูดหรือแสดงความคิดเห็นจะไปทำร้ายจิตใจใครบ้าง เราหวังว่าสิ่งที่เราเล่าให้ทุกคนฟังจะทำให้ทุกคนหันมาดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง และรักษาจิตใจของผู้คนในโลกออนไลน์ รวมไปถึงใส่ใจเพื่อนข้างๆเราด้วยนะ บ๊ายบาย
I see stars in your eyes, baby.